แล้วโบเบิดพลังนี่นะ
เออ
ปีหนึ่งนอนนี่แหละ นอนแต่วันหยุดนี่แหละ ฤดูกาลหนึ่ง
เพราะว่าแก้กันนำเลยจะมาทำ
น้ำโอ้แมนโอ้แกเฮ็ด
ขึ้นไปเต้นเต้นต่อเต้น
เออ เทิงเต้นเทิงยกเทิง
เต้นลงมาเก็บของ
วันนี้คันเมื่อไรฝนตกแกก็เอาติ้มอยู่ผู้เดียว
เออ
ติ้มหกติ้ม ติ้ม ตั้งแล้วมันเป็น
ตั้งปั๊บขึ้นไปเต้น พอเต้นแล้ว เบิดหน้าที่เต้นเก็บของมาเนี่ย
เก็บของ
แจ้งพอดีจักนอนน้ำใหญ่ลงมา เนี่ย
ยกของยกลังเนาะแม่นค่ะ
หาก็ยินหลับนี่แหละเรื่อยๆ
<chuckles>
หาเบิ่งยากนี่กุ้งหลับนี่แหละ
ขยันไม่แกขยันนะแกขยัน
เนี่ย
ใช่ไหม
มีเงินมา3 ล้านเลยเนี่ย
โอ้ เสียหลาย เพราะว่ามีดอกเสียผู้ชายหลาย
<chuckles> เป็นไส้อะไร นะครับพี่น้องคะ อันนี้ก็จะแบบว่า เสี่ยนนท์กับมาหอดแล้ว เหลืออันผู้ใดอีกวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังรอ ทีมสติกเกอร์นะคะ มานะคะ แต่ว่ายังไม่มาค่ะ <chuckles> ทีมสติกเกอร์ทีมสติกเกอร์มาเนี่ย เมื่อกี้เสี่ยนนท์พูดถึงเจกุ้งนะคะ
เขาเด็กจะขึ้นต้องสาม
สุดยอดเลยค่ะ เจกุ้งซอกุ้งอะเอิ่นซอกุ้ง เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังใหม่ที่กำลังสร้างก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้จะสอบถามกันว่าเขาสร้างอะไรเอ่ย กับโคราช
โคราช
อ๋อ
โคราชบ้านเอง
เนี่ย อัน อ๋อ บั่นของทีมงานแดนเซอร์ก็จะเอาลงไว้นี่บ่
นี่ยุ้ย ใส่
ของพวกแดนน้องน้องแดนเซอร์เอาลงหมดแล้ว
ลงหมดแล้ว ใช่ เหลือแต่ของหนูปักนั่นแหละโทรหาไม่มีเลยนี่เฟซก็มีไอ้ปักอ่ะมีเฟซของไอ้ปักไหม
ของใครนะฮะ อืมไม่เป็นรับบ่
โอ้ ติดโทรแปดทีแล้ว
โทษแปลที่
ลอยหนูปักเมาของลงแล้วเนี่ย
อ๋อ
ของเขาทำมา
เพื่อนให้เพื่อนเขาเอาลงให้ก็ได้ค่ะ หรือว่ายังไง
ของเยอะมากเพื่อนคนไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนหนูก็ <laughs>
ถูกของเขาหายทำยังไงล่ะ
ต้องให้เขามานี่เองเนาะแม่เนาะเผื่อของหาย
ใช่เออก็นั่นเด็กแม่ก็รออยู่เนี่ย
อืม
ค่ำกันต้องรอเขาล่ะ
ป๊าดกลับโคราช แล้วก็จะกลับมาอีกทีเปิดฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่รอดูวันปิดฤดูกาลก่อนล่ะแม่
เอาแม่ก็เอารถน้อยมาตัว
อ๋อรถน้อยมา
เออเอารถน้อยเพราะว่า
<chuckles> เอารถใหญ่ไปเก็บก่อน
ที่มันแถวนี้จอดไม่ได้หรอกเดี๋ยวแขกเข้ามาเยอะอยู่แม่ต้องไปจอดหมู่เก้าฝนตกเดี๋ยวรถจะติด
อ๋อ เผื่อแบบว่าแขกเข้ามาจอดตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เดินไปกันตรงนู้น
พอรถนี่ก็ต้องไปจอดนู่นหมดมีแขกเข้ามาได้เข้าจอดเราก็รถใหญ่ก็ออกไปซะ
อืม
เดี๋ยวปิดฤดูกาลแม่ก็เอารถเล็กมา
จ้า รถใหญ่ก็เอาไป จอดตรวจเช็คอะไรเนาะแม่เนาะ
เออเช็คทุกอย่างนั่นแหละลูกเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางฤดู
จ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง กำลังก่อสร้างอิหยังน้อทางนั้นเนาะ นี่ กำลังสร้าง สร้าง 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 สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ อันนี้สร้างอะไรคะนี่คุณแม่
ออฟฟิศลูก
ออฟฟิศ
ใช่
อ๋ออะไรก็ออฟฟิศอันนี้ก็ออฟฟิศ
ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นออฟฟิศด้วยแล้วก็เป็นห้องซ้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ มีดาดฟ้ามีข้างบน
อ๋อมีดาดฟ้าด้วยมีข้างบน
ใช่
คิดว่าเราจะกำหนด กี่วันคะแม่เสร็จ รู้ไหม
แม่บ่รู้แม่เฮ็ดแต่โครงสร้าง
เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
แม่นเพราะว่าแม่เฮ็ดแต่โครงสร้างไง
อ๋อเฮ็ดแต่โครงสร้างแล้วก็สิมีทีมช่างอีก
แม่นค่ะแม่น
อ๋อมาอีก
ถ้า ยิบสันถ้าหัวหน้างานเพิ่นว่า ให้แม่เฮ็ดต่อพวกก่อพวกหยังก็สิได้ดำเนินต่อไป
อื
แต่นี่แม่เฮ็ดแต่ก่อสร้างเฮ็ดแต่โครงสร้างซื่อ
ม อ๋ออันนี้เฮ็ดมาจักมื้อแล้วแม่
โอ้ยโดนแล้วเดะค่ะ
โดนแล้วเนาะเดือนบ่
คันบ่ได้ไปโพนทองก็โดนแล้วค่ะนี่ไปโพนทองเป็นเดือน
อ๋อ อืม
แม่เราก็กลับมาเฮ็ดใหม่
ป๊าดนี่
ถ้าได้เฮ็ดต่อเนื่องก็บ่โดนค่ะ
แต่เฮ็ดต่อเนื่องเนาะแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวแล้วแม่เนาะ
จ้า จ้า
นี่ครับพี่น้องค่ะ ทีมงานป้า ฝนตกก็ต้องทำแล้วนี่แม่
แม่
เฮ็ดแข่งฝนเอ้ามันก็เฮ็ดตอนนี้มันก็บ่ร้อนแหล้วเนาะ
แม่นค่ะครับเฮ็ดแดดก็เฮ็ดบ่ได้มันร้อน
<laughs> มันร้อนคักแดด
แม่น ถ้าฝนตกก็ค่อยมีแรง
อันนี้มันก็บ่ได้ว่าตกแรงมันก็ปรอยๆ
แม่นค่ะ
เฮ็ดไปเย็นไปมีแรงไป
<laughs>
ค่อยๆเฮ็ดไป
ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะโอ๊ย โอ๊ยเครื่องดื่มก็บ่ได้แช่เย็นๆเนาะพี่น้องเอามาให้แม่ อ้าว ทีมบ่าวจูดี้มาได้ไงเนี่ย สวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้มีแมวล่าค่ะรายการแมวล่า รับสดด้วยบ่าวจูดี้นะคะนี่มาฮอดแล้ว บ่าวจูดี้มาอีกแล้วผู้บ่าวข่อย นะคะนี่แหละครับพี่น้องคะอันนี้ก็จะสร้างเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นห้องซ้อมไปด้วยนะคะอันนี้คืออาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงบักม่วงหนุ่มโจเบิดแล้วบ่ นี่ครับพี่น้องขา ป๊าดอาณาจักรคือกว้างขวาง กว้างขวางมากกว้างขวางมาก <chuckles> มีออฟฟิศมีห้องซ้อมโอ๊ย หลายมาก นะคะ สำหรับอั่น พี่น้อง แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นที่รองรับ ที่จอดรถของแขกผู้ที่มาร่วมเบิ่งร่วมปิดฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ อาจจะให้แขกมาจอดที่นี่นะคะ ฮะ นี่ค่ะวันนี้เรามาคุยนี่เรา จะติดกี่คันคะแม่วันนี้
วันนี้จะติดแค่หนึ่งคันก่อน
หนึ่งคันเนาะ
วันนี้เขาสิ
อ๋อ
ภารกิจของเรา หลังจากที่ได้ เบิ่งสภาพวันนี้
แสง
แส
แสง
งตะเวน ตอนเนี้ย
เออ
ตาจะปิดแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าตัวเองมีภาระหน้าที่
เออ
แล้วเราต้องมาดู ในส่วนของ ผู้สนับสนุนที่จะติดใน รถแห่ ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดหน่วยหนึ่งนะคะ
อา
มื้อนี้ท่าช่างเพิ่นมาช่างเพิ่นอยู่บ่ไกลดอกจ้ะอยู่โกสุมแต่ว่าฝนมันตก อันนี้คุยกับทีมช่างแล้วเดี๋ยวทีมช่างสิมาติดเดี๋ยวเราสิมา ให้พี่น้องได้เห็นว่าติดอันใดแบบใด นะคะแล้วก็เดี๋ยวฤดูกาลหน้าจะมีผู้สนับสนุนที่เข้ามาอีกเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าวัวคนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนสิหลายปานใด แต่ว่า พ่อแม่พี่น้องเข้าใจเด้อจ้า อย่าให้อย่าว่าผู้สนับสนุนเด้อผู้สนับสนุนหลายผู้สนับสนุนก็หลายแท้
อะ
หมอลำดีหมอลำเด่นหมอลำดังผู้สนับสนุนก็อยากเอาเป็นธรรมดานะคะแต่ก็เอื้อเฟื้อกันแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าผู้สนับสนุนเข้ามาเขาจะได้ช่วยในส่วนของเรื่อง ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรสัพเพเหระเรื่องชุดอันชุดแหน่เพิ่นสิได้เอางบในส่วนหนึ่งมาเฮ็ดชุด พัฒนาวง ฤดูกาลหน้าจัดเต็มแน่นอน แค่อัน ด้านหลัง
อืม
ชุดมีฟูฟ่องอลังการมากอันนี้ยังไม่ได้เห็นนะแต่เขียนแขวนไว้
เมื่อกี้ อั่น ทีมคอสตูมบอกว่า จัดเต็มมาก
เอียงบอสโจบอกอยู่ลงทุนหลายล้าน ฤดูกาลหน้า อันนี้ที่จริงฤดูกาลที่แล้วอ่ะ อันหลายคนก็คิดว่าโอ๊ยมันว่าจั่งซั้นจั่งซี้ฤดูกาลที่แล้วก็คือหนึ่งมันคาบเกี่ยวกับโควิด เพิ่นบ่แม่นว่าสิเป็นแค่วงสาวน้อยทุกวงเขาก็ยังไม่กล้าที่จะลงทุนเยอะ
อืม
แต่ฤดูกาลหน้าแน่นอนพี่น้องเข้ามาเตรียมเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ทีมงานผู้สนับสนุนบริษัทคำคูณเราก็ซุ่มเกี่ยวกับการทำสื่อโฆษณาของผู้ให้การสนับสนุนที่จะเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะวันที่15ซื้อบัตรซื้อตั๋วใครที่บ่สามารถที่สิมาหน้าเวทีได้ลุ้นทองก็ได้บัตร159
จัดเต็ม
บาท
อ่า
ออนไลน์นะคะ
ชมออนไลน์ก็ได้ทองเนาะ
ไปลุ้นโชคนำกันแล้วก็ผู้ใดที่มาหน้างานได้ก็บัตรราคาไม่น่าจะเกิน150น่าจะเป็น120 ถึง 140ประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่ได้
120อืม
confirm ในส่วนของบัตรเดี๋ยวทางทีมงานเราจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงว่าบัตรเพิ่นหน้างานเพิ่นขายเท่าใดนะคะแต่ว่ามาร่วมอวยพรวันเกิดอีหล่าน้อยนำกันแล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดบอสโจย้อนหลัง
อ่า
ได้ยินข่าวว่ามาลัยนี่หลักเจ็ดเลยนะคะ
หลักเจ็ด
จะเป็นของใคร
<laughs>
พี่น้องหลักเจ็ดอะหลักเจ็ดที่เป็นประวัติการมาก
หลักเจ็ดแล้วเลขสูงเลยนะ
แล้วเลขสูงด้วยเราเป็นลุ้นกันอันเพราะว่าทางนี้ก็ลุ้นคือกัน <laughs> ของผู้ใดน้อของผู้ใดน้อนะคะเอาไปเบิ่งเราไปเตยไปม่วนนำกันวันที่15กรกฎาคมนี้นะคะที่สนามกีฬาบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามใกล้หม้องที่อันพักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบอสโจแล้วว่ามื้อนี้มีรายการแมวล่า
แมวล่า
อย่าลืม
ทีมมาแล้ว
เพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์แม่
ทีมไลฟ์สดมาแล้ว
ทีมไลฟ์สดมาแล้วค่ะ
แฟน
ฮะ
ทีมแฟนเนี่ยแหละอืม
แฟนน้องโม จูดี้
<laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่
เอาละ กินข้าวก่อนพี่น้องหิว
โอเคค่ะ
หิวข้าว หิวข้าว
โบกมือบ๊ายบายค่ะแม่
อยากจะ